จริงหรือไม่ ดื่มน้ำอัดลมมากเกินไป ไม่ใช่แค่อ้วน แต่ยังเสี่ยงไตวาย น้ำอัดลมมีผลต่อสุขภาพไตได้อย่างไร เพราะน้ำอัดลมมีปริมาณน้ำตาลสูงมากค่ะ ซึ่งการบริโภคน้ำตาลเกินความจำเป็นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่โรคอ้วน ความอ้วนไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาเรื่องรูปร่างค่ะ แต่ยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งโรคนี้ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญต่อสุขภาพไตนั่นเองค่ะ โดยไตเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือด การที่หลอดเลือดในไตถูกทำลายจากความดันโลหิตสูง จะทำให้ไตไม่สามารถกรองของเสียได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จนกระทั่งไตทำงานหนักเกินไปและเริ่มเสื่อมลง และหากปล่อยไว้ไม่รักษาหรือปรับพฤติกรรม ก็อาจนำไปสู่ภาวะไตวายได้เลยค่ะ ในน้ำอัดลมมักจะมีปริมาณน้ำตาลที่สูงเกินความจำเป็นต่อร่างกาย เช่นน้ำอัดลม1กระป๋อง มีน้ำตาลมากถึงประมาณ 8-10 ช้อนชา ซึ่งเกินปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน โดยเฉพาะหากเป็นเด็กหรือวัยรุ่น การบริโภคน้ำตาลที่มากเกินไป ยังมีความเชื่อมโยงกับการเพิ่มระดับอินซูลิน ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเกิดเบาหวานชนิดที่ 2 และโรคเบาหวานนี้เองค่ะ ที่เป็นตัวการหลักที่ทำให้ไตเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว ไตเป็นอวัยวะสำคัญที่ต้องทำงานตลอดเวลาค่ะ เราจึงต้องดูแลและลดความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคไต เพราะไตทำหน้าที่รักษาสมดุลของสารต่างๆ ทั้งการทำหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกาย และยังมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของฮอร์โมนต่างๆ เพื่อกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง หากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไต กระทบหลายระบบของร่างกายเลยล่ะค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงเน้นการรักษาจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีน ซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399